มา วันนี้นะถึงเวลาแล้วของเลข 12 ราศีดังนั้น ใครที่เกิดราศีอะไร พึงพิมพ์ราศีของตัวเองเอาไว้ เพราะว่าแต่ละราศีนี่อาจารย์บอกทุกงวดเลยนะ ว่าจะมีเคล็ดลับอะไรใช่ไหมว่าจะมี เลขอะไรที่เป็นเลขเด็ดทีนี้ เราจะรอให้ครบทั้ง 12 ราศีหรือว่าจะเริ่มเลย พวกเราบอกอาจารย์ได้นะ พิมพ์ราศีตัวเองขึ้นมานะ แล้วก็ เตรียม จดเลข ที่สำคัญคือ เจอกับอาจารย์เนี่ยต้องรับทรัพย์รับโชค ห้าม มือเปล่า วันนี้อาจารย์เผยแบบหมดเปลือกเลยดีกว่า เผยหมดเปลือกเลยว่า ทำอย่างไรนะ ถึงจะได้เคล็ด ถึงจะได้โชคได้ลาภให้ครบทุกคน เรื่องของเลขที่คำนวณมาว่าราศีอะไรเลขอะไรอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เรื่องเคล็ดลับโชคลาภในวันนี้อาจารย์ขอบอกแบบหมดเปลือกเลยได้ไหม ขอบอกแบบหมดเปลือกให้เห็นชัดๆกันเลยได้ไหม ใครคิดว่าดีพิมพ์ดีเรา ใครที่เกิดราศีอะไรเนี่ยเตรียมตัวเลยนะ อาจารย์จะบอกให้ทีละ ราศีแบบชัดๆกันเลย วันนี้อย่างที่บอกไง บอกแบบหมดเปลือกเราแค่ตั้งใจฟัง ตั้งใจจด บอกอาจารย์ว่าตัวเองเกิดราศีอะไรก็พอแล้ว อย่างคนน่ะ ที่เกิด แต่ละราศีใช่ไหม คือโลกเราเป็นดาวดวงกลมๆนะ แล้วก็ในแต่ละด้าน ของ โลกนะ รอบด้านเลยนะเพราะโลกเป็นทรงกลมใช่ไหมทรงกลมนี่เรา เคยเรียนให้มี360องศา ทีนี้ แต่ละทิศทางของโลกเนี่ยก็จะมีดวงดาวที่โคจรอยู่ล้อมรอบ นักดาราศาสตร์แต่เดิมก็เลย มีการเรียกชื่อนะดาวที่อยู่ล้อมรอบบางทีก็เป็นหมู่ดาวใช่ไหมแต่ถ้าเป็นดาวดวงใหญ่เลยเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็ เรียกเป็นดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเฉพาะที่ดวงตาเปล่ามองเห็นต่อมาก็มีเนปจูนพลูโตหว่านไป แต่ว่าเอาเฉพาะ ตาเปล่าๆที่เราเห็นเนี่ยก็จะมี อยู่7ดวงที่มาเป็นวันในรอบสัปดาห์อันนี้คือที่มาของวันในรอบสัปดาห์แล้วส่วนต่อมามีคราดเป็นพระราหู มีดาวเกตมีดาวมฤตยู ก็เอามาถอดรหัสเป็นตัวเลข ลายล้อมเรียงโลกทีนี้อาจารย์ก็จะมีหน้าที่ดูว่านะเวลาบ่าย 3:30อ่ะของงวดเนี้ย ดาวดวงไหนที่อยู่ในตำแหน่งอะไร แล้วถ้าเกิดว่า โชคไปออกที่ราศีเนี้ยที่แบ่งตาม12ช่องนะตามแต่ละมุมของโลกเนี่ย มันก็คือราศีเกิดเขานั่นแหละ ถ้าเกิดว่า โชคมาออกราศีเนี้ยเลขที่ออกจะเป็นเลขอะไรจึงเป็นที่มาของการคิดคำนวณแล้วมาบอกพวกเราในวันนี้อันนี้พูดเกริ่นไว้เพื่อรอเวลาให้พวกเราได้มีโอกาสเข้ามาให้ครบทุกราศี เคล็ดลับต่อมาคือการเชื่อมโยงเอาพลัง จาก องค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพื่อเป็นเคล็ดลับว่าในช่วงที่ใกล้เวลาที่หวยออกมากที่สุดเนี่ย ชื่อสกุลของเราอ่ะ จะถูกนำมา ขานต่อหน้าองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ท่านบันดาลทรัพย์บันดาลโชคเพราะว่า พวกเราบางคนหลายๆคนเนี่ยขอพรจากองค์เทพใช่ไหม ขอเสร็จแล้วเนี่ย ก็อธิษฐานจิตอยู่ในใจหรือพูดออกมา ทีนี้ ด้วยสมาธิจิตหรือด้วยวาระที่เราขอเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ ใกล้เคียงหรือว่ามีสมาธิมากพออาจารย์จึงจะให้เรานะส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์เพื่อทำการขานชื่อเราต่อหน้าองค์เทพด้วยการบูชาด้วยไฟตามคติแต่โบราณเพื่อให้องค์เทพท่านสนใจพอใจและให้พรเรามากที่สุด ดังนั้นจึงเป็นที่มาพวกเรา ของการที่ส่งชื่อสกุลน่ะมาจุดเทียน เพื่อเสริมโชคเสริมลาภขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการพลังระดับไหน สรุปโดยรวมนะ พออาจารย์บอกเลขเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์จะเปิดโอกาสให้พวกเราที่ฟังอยู่เนี่ย ส่งข้อความมาใน inbox แล้วกันนะไม่ได้พิมพ์ตรงนี้นะ ส่งมา inbox แล้วก็แจ้งอาจารย์ว่า ขอ จุดเทียนนะเทียนวันนี้อาจารย์บอกแบบไม่กักเลยนะมี5แบบก็แล้วกัน แบบแรกเรียกว่าเทียนผีพนัน108อันนี้ประจุคาถาผีพนัน ใช้ฐานจิตได้ทั่วไปนั้นเราส่งชื่อสกุลมาแล้วบอกว่าขอบูชาเทียน108นี่ก็ได้อันนี้ก็บูชาครู108 บาท เอาชื่อสกุลมาขานต่อหน้าองค์เทพนะตอนบ่าย 2ตรงวันหวยออกอาจารย์จะ มีไลฟ์ให้พวกเราได้ดูสดๆแบบนี้ แรงขึ้นไปเขาเรียกเทียนผีพนันเต็มสูตร คือเอาชื่อสกุลเราอะ มาลงอะ ในไส้เทียนที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วเขียนยันเต็มสูตรล้อมชื่อสกุลนี่คือเขียนชื่อสกุลเราไปด้วยแท่งจะใหญ่มากอันนี้499อันนี้คือเต็มสูตรคือได้พลังแรงขึ้นมา บางคนบอกว่าขอแบบครบทุกด้านเลยได้เขาเรียกเทียนเวสสุวรรณพลิกชีวิต เวสสุวรรณพลิกชีวิตเนี่ยจะเป็นชุด3เล่มประกอบด้วยเทียนเวสสุวรรณบันดาลทรัพย์คือได้เงินได้ทองจากทุกทางเพราะเราบางทีทำมาหากินใช่ไหม เวสสุวรรณบันดาลโชคได้เงินได้ทองจากการเสี่ยงโชคลาภและเวสสุวรรณบันดาลวาสนาคือให้มีวาสนาให้ได้แบบนี้นะ199สำหรับคนที่ อยากจะจุดให้ครบทุกอย่าง ต่อมาเทียนราหูโคตรเศรษฐีอันนี้คือนอกจากเข้า เป้าแล้วเนี่ยยังเป็นลักษณะเงินก้อนใหญ่ด้วยอันนี้เป็น เทียนในระดับที่แรงขึ้นมานะ699แต่บางคนบอกขอแบบแรงสุดที่อาจารย์มีเลย คือเทียนเวสสุวรรณเจ้าทรัพย์999แบบนี้นะแรงสุด นะเวลาที่เลขเข้าเป้าแล้วแบบขอเฮงๆปังๆเลย ไม่ว่าใครจะจุดเทียนแบบไหนก็แล้วแต่อาจารย์ขอมอบโชคลาภให้พวกเราด้วยคือ วันหวยออกนั่นแหละอาจารย์จะเอาหมายเลขลำดับเทียนมาจับสลากรับทองคำแท่ง นี้ไปนะเฉพาะคนที่ส่งรายชื่อมาจุดเทียนบูชาครูตามลำดับนะก็จะได้ลำดับของตัวเองพอได้ลำดับเสร็จแล้วก็จะลำดับนั่นแหละลุ้นเลยว่า ตัวเองได้นะลำดับที่ในการจุดเทียนลำดับที่เท่าไหร่ แบบนี้นะมา เริ่มเลยแล้วกันได้ไหมขอเริ่มเลยนะ เอ้าเราเรียงราศีอาจารย์ขออนุญาตเรียงจากต้นปีไปเลยใครที่เกิดในราศีมังกรนะ ใครที่เกิดในราศีมังกรนะเตรียมตัว มังกร9164มังกร9164กุม2386กุม2386มีน6547 6547เมษ2378 2378พฤษภ6525 6525เมถุน4183 4183กรกฎ7261 7261สิงห์9211 9211กัน4528 4528ต้น4916 4916พิจิก7629 7629ธนู 5419 5419 ครบจบทั้ง 12 ราศีก็ขอให้โชคลาภนะ เป็นของทุกๆคนนะที่มีจิตศรัทธาปรารถนาไหนๆเรามาได้พบเจอกันแล้ว ได้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียน ได้เลขดีๆนำโชคลาภและได้จับสลากนะ ในทองคำแท่งนี้ขอให้โชคลาภเป็นของทุกคน แล้วพบกันวันหวยออกจุดเทียนบ่าย 2 ตรง สวัสดี